ครับผมมิสเตอร์ฮ๊อตเซียเชื่อแต่ใจนะครับ ตอนนี้ผมจะทำเขาเรียกว่าเป็น หมูผัดกะปินะครับ เริ่มต้นเนี่ยคือพอดีผมมีสามชั้นอยู่ก็เลยเอาสามชั้นเนี่ยมา เจียวน้ำมันออกก่อนพอมันได้ถึงระยะหนึ่งผมก็ใส่หมูเนื้อแดงลงไปนะครับ แล้วก็ทอดด้วยกัน ให้มันรู้สึกกรอบนิดนึงนะครับ นี่คือเป็นมันหมูที่เจียวน้ำมันนะฮะ นี้ใส่อะไรบ้างครับหนึ่งก็คือเอาหอมแดงครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไป ใส่หอมแดงกับกะปิสองอย่างครับ แล้วก็ พริกนี้ไม่พริกไม่มีผมต้องดัดแปลงใส่พริกอย่างอื่นเอานะครับ กะปิครับ ขอทางหน่อยจ้ะ ทำกับข้าวเช้าๆครับคุยกันไปด้วยกะปิไม่ต้องใส่เยอะมากครับจะเค็ม ใส่แค่นี้พอนะ เสร็จแล้วก็ตำ ไม่ต้องให้ละเอียดเกินไปนะครับ การได้ทำอาหารแบบที่เราชอบเนี่ยผมว่ามันจะ รู้สึกอร่อยกินแล้วมันสะใจอร่อย ไม่มีพริกขี้หนูผมก็ดัดแปลงพริกแห้งครับ โยนใส่ไปครับ ใครจะกินให้มันเผ็ดก็ใส่พริกไปนิดนึง จากนั้นก็ตักเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ครับ ไม่ใช่เครื่องเคียงน้ำพริก ก็คือแค่หอมแดง ใส่กับ หอมแดงใส่กับกะปิเท่านั้นเอง ครับก็พอใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะพริกนี่มันจะไหม้เร็วใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการหลบไปก่อน แล้วก็เจียว กะปิกับหอมแดงอยู่ฝั่งนี้นะครับ พอมันเกือบหอมแล้วเนี่ยก็เอาหมูลงมาก็เสร็จแล้วโหกลิ่นหอมมาเลยครับ ผมชอบกินอย่างนี้ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ทำปลาดุกผัดกะปิก็ปลาดุกมา เอาก้างออกเหลือเฉพาะเนื้ออย่างเดียวนะครับต้องเพิ่มไฟหน่อยหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างนี้เป๊ะเลยแต่ว่าใส่เป็นปลาดุกแต่นี่ผมดัดแปลงเป็นหมูผัดกะปินะครับ สูตรของมิสเตอร์ฮอสเซียนะครับใครจะลองทำกินเองก็ได้ กับข้าวเนี่ย ผมว่าเรามีความสุขตอนทำด้วยเมื่อเรากินอย่างเดียวเนี่ยมันอยู่ดีมันก็ไม่ค่อยอร่อย เมื่อเราได้ลอง ชิมได้ลองทำประยุกต์ทำนู่นทำนี่ก็โอเคนะผมคนอย่างนั้นนะ ผมทำกับข้าวไปก็ดูเขาทำนาทำไร่ไปนะครับวิถีชีวิต ของคนต่างจังหวัดนี่ครับมันจะมีน้ำมันหน่อย แล้วแต่ใครจะไปคลุกข้าวกินก็ได้ไม่ว่ากัน ผมว่าจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะเพราะว่า <coughs> จะได้ออกแทนผงชูรสไปครับแม่ผมบอกว่าไม่ใส่ผงชูรสก็ได้ ใส่น้ำตาลลงไปมันจะได้มีรสบอกหวานๆหน่อยๆหวานนิดเดียวแทนผงชูรสนะครับเสร็จแล้วครับ สังเกตพริกยังไม่ได้ไหม้พริกยังสีสวยอยู่ พอยกลงมาพริกก็จะกรอบพอดีครับคลุกข้าวกินสุดยอด แล้วเราก็ปิดแก๊ส เวลากินนะครับให้ควบคู่กับแตงกวาหั่นนะเดี๋ยวผมก็จะล้างแตงกวาหั่น ตักนี่ใส่ถ้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนชิมครับ นี่คงชิมยาวให้ดูนิดนึง อ๋อครับ เราจะต้อง คั่วต่อไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำมันยังร้อนเดี๋ยวพริกจะไหม้ครับถึงแม้จะปิดแก๊สแล้วก็ตามพริกปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมครับ แล้วก็เอามากินครับนี่ครับ หมูผัดกะปิสูตรของมิสเตอร์ฮ๊อตเซีย ก็ชิมนิดนึงครับมันเป็นยังไงบ้าง ชิมให้โดนพริกก็ได้ครับ จะได้รู้สึกแซ่บๆหน่อยครับ พริกเผ็ด เผ็ด เผ็ดใช้ได้เลย แต่ว่ามันหมูไม่โอเคนะ เนี่ยกินแล้วคลุกข้าวนะครับ อร่อย น้ำน้อยไปหน่อยต้องใส่น้ำเพิ่มอันนี้นิดนึงแล้วก็เอาน้ำมาคลุกข้าว กินไปดูไร่ข้าวโพด กับวิวทิวทัศน์ยามเช้าครับ